สาธุคำเดียว ได้บุญมหาศาลจริงหรือ สาธุ แปลว่าดีแล้ว มาจากรากศัพท์ว่า สาธุ หรือสาธุ ในความหมายว่า สำเร็จ เมื่อเวลาที่เราได้ทำบุญใดๆ แล้วหากมีคนเห็นการกระทำดีของเรา แล้วเขากล่าวสาธุ ด้วยความศรัทธาด้วยความปิติยินดี ที่ได้เห็นเราทำบุญ คนคนนั้นก็ได้บุญ อย่างไม่น่าเชื่อ เหมือนการจุดเทียน แล้วมีคนมาขอต่อเทียนฉันใดก็ฉันนั้น นี่คือบุญในรูปแบบของการอนุโมทนา จากการเอาบุญที่ผู้อื่นทำความดี บุญนั้นมีความอัศจรรย์มาก ในเรื่องการสร้างบุญ เราท่านทราบกันดีอยู่แล้วว่าทำบุญเองก็ย่อมได้รับบุญ ชวนผู้อื่นทำบุญก็ได้บุญ แต่บางคนแม้จะไม่ได้สละทรัพย์เป็นเจ้าของวัตถุทาน ไม่ได้เป็นผู้ถวายทานด้วยมือ อีกทั้งไม่ได้อยู่ร่วมในการให้ทานกับเขาด้วย แต่มารู้ทีหลังว่าคนอื่นเขาให้ทาน รู้แล้วก็รู้สึกยินดีเลื่อมใสไปกับเขา บุคคลนั้นก็จะพลอยได้รับผลบุญไปด้วย อย่างน่าอัศจรรย์ การอนุโมทนาบุญว่า สาธุ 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 นี่เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่ง กับการอนุโมทนาบุญ กับการทำทานของผู้อื่นเท่านั้น ถ้าเป็นการโมทนาในการสร้างบำเพ็ญบารมีของพระโพธิสัตว์เจ้า หรือพระอริยสงฆ์ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยแล้ว ก็จะยิ่งก่อเกิดผลบุญมหาศาล ในพุทธชาดกและพุทธประวัติ เราเห็นเสมอว่า คนที่ทำบุญสร้างบารมีจริงๆ คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กระทำเพียงการโมทนาบุญอย่างเดียว กับผู้ที่บำเพ็ญบารมีสูงสุด ก็ย่อมได้บุญมากตามไปด้วย อัตราส่วนที่เกิดจากการโมทนาบุญนั้นเป็นอย่างไร เรื่องนี้เป็นที่น่าสงสัยกันมาก ว่าการอนุโมทนาบุญนั้นได้บุญมากน้อยเท่าไหร่ เห็นคนอื่นทำดีแล้วเราก็ไปขอแบ่งบุญเขามา หรือว่าโมทนาแล้วเป็นการขโมยบุญจากผู้อื่นมาหรือไม่ อานิสงส์ที่พึงได้จากการโมทนาบุญนั้น เทียบได้ว่าเป็นผลกำไรจากการใช้จิตทำบุญ ไม่ต้องลงทุนเอง ถ้าได้ทำอย่างตั้งใจจริง ด้วยจิตใจยินดีอย่างเต็มเปี่ยม ในคุณงามความดีของผู้อื่นที่กระทำอาจได้บุญมากถึง 90% ผู้ที่เป็นเจ้าของบุญ หรือผู้ที่กระทำบุญ ย่อมได้ผลบุญ 100% อยู่แล้ว ส่วนผู้ตั้งใจโมทนาบุญ ก็ได้ไปครั้งละ หากมีผู้ทำบุญผ่านไปผ่านมา10 คน เราก็ได้บุญประมาณ 900 มากกว่าเจ้าของบุญในแต่ละรายเสียอีก เป็นเคล็ดการทำบารมีให้เต็มเร็วมาก ส่วนในคัมภีร์อภิธานปทีปิกา ได้จำแนกการใช้คำว่า สาธุ ไว้6ใน กล่าวคือ สุนทระ หมายถึงดีงาม ทัพหิกัมมะ เป็นการย้ำอีกครั้ง เพื่อให้การกระทำนั้นมั่นคงยิ่งขึ้น อายาจนะ เป็นคำอ้อนวอนหรือเรียกร้อง เมื่อเริ่มต้นจะพูดอย่างอื่นต่อไป สัมปจิตชนะ เป็นการรับคำหรือยอมรับคำพูดของผู้อื่น สัจชนะ หมายถึงคนดี สัมปหังสา เป็นคำแสดงความยินดีหรือพอใจ ก่อนจะอธิบายธรรม อธิบายคำว่าสาธุให้ฟังสักหน่อย พวกเราได้ยินแต่ว่าสาธุสาธุ แต่ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร สาธุ ในภาษาไทยมีความหมายอย่างน้อย5อย่าง 1. สาธุ หมายถึงอนุโมทนา แสดงความยินดี ตกลง และเห็นด้วย 2. สาธุหมายถึงยังประโยชน์ให้สำเร็จ คือให้สำเร็จประโยชน์ เช่น ได้ยินคำว่า มัตตัญญุตาสทา สาธุ ความรู้จักประมาณให้สำเร็จประโยชน์เสมอ 3. สาธุ หมายถึงขอให้สมพรปากกับคำอวยพรที่ท่านให้ อย่างเช่นอันนภาระในครั้งสมัยพุทธกาลเป็นคนยากจนเข็ญใจ ทำบุญกับพระปัจเจกพุทธเจ้า ได้อธิษฐานว่าคำว่าจนอย่าได้มี และจงได้รู้ธรรมอย่างท่านพระปัจเจกพุทธเจ้า ได้ให้พรว่า อิชิตังปจิตังตุมหัง คิปเมวัสมิชันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถา มณิโชติระโสยถา แปลว่า ขออิทธิผลที่ท่านปรากฏแล้วนั้น ตั้งใจแล้วจงสำเร็จโดยฉับพลัน ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสว ควรยินดี จึงรับว่า สาธุ ให้สมพรปากท่าน 4. สาธุ หมายถึงขอโอกาส อันนี้เป็นสำนวนของพระ อย่างสมมุติว่าจะอาราธนาศีล ก็จะขึ้นว่า สาธุ สาธุ มะยังพันเต 5. สาธุ หมายถึงแสดงความต้อนรับ แสดงความยินดี ชัยโยโห่ร้องกราบไหว้ ยกตัวอย่าง เวลาสมเด็จพระสังฆราช หรือใครก็ตามเสด็จไปต่างประเทศ เช่นเนปาล เขาจะนิยมมาต้อนรับ เขาจะร้องสาธุตลอดทางที่มาต้อนรับ สาธุตัวนี้ก็คือขอยินดีต้อนรับ